สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมทางวิชาการเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทย ผ่านระบบทางไกลครั้งที่หนึ่งครับ หรือว่า The First Thailand Geoparks Network Symposium นะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ธรรมชาติอยู่รอบชีวิตมนุษย์ แล้วชีวิตมนุษย์ก็หลีกเลี่ยงจากธรรมชาติไม่ได้ อะไรคือสิ่งสำคัญของการอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุล แนวทางอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกในประเทศไทย โดยกรมทรัพยากรธรณี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เล็งเห็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทย จากตัวอย่างความสำเร็จแนวทางอุทยานธรณีทั่วโลก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แห่งใน สี่สิบหก ประเทศ จึงได้เรียนรู้เข้าใจและพัฒนาอุทยานธรณีในประเทศไทยตามแนวทางอุทยานธรณีโลกของยูเนสโก โดยขับเคลื่อนการดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนการจัดตั้งอุทยานธรณีไทยกว่า สิบ ปี จนคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอุทยานธรณีเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีอนุกรรมการดำเนินงานด้านต่างๆ และคณะอนุกรรมการเชิงพื้นที่รวม สิบ คณะ จากผลงานที่ผ่านมาประเทศไทยได้รับการรับรองเป็นอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกแล้วจำนวนหนึ่งแห่ง ได้แก่อุทยานธรณีโลกสตูล และเตรียมประเมินอุทยานธรณีโลกอีกสองแห่ง ได้แก่อุทยานธรณีโคราช และอุทยานธรณีขอนแก่น จากอุทยานธรณีทั้งหมด แปด แห่งใน แปด จังหวัด เพื่อการดำเนินงานบรรลุเป้าหมาย ทางคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอุทยานธรณีจึงมีมติดำเนินการจัดงานประชุมเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยครั้งที่หนึ่ง เพื่อพัฒนาขับเคลื่อนเครือข่ายอุทยานธรณี แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ประสบการณ์ และการมีส่วนร่วมของอุทยานธรณีในประเทศไทยในทุกมิติ มีการพัฒนาอุทยานธรณีและเครือข่ายอุทยานธรณีในประเทศไทย ให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน โดยมีผู้เชี่ยวชาญจากอุทยานธรณีโลกมาบรรยายให้ความรู้แนวทางในการดำเนินงานไปสู่เป้าหมาย และสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างความมุ่งมั่นตั้งใจ ขับเคลื่อนอุทยานธรณีประเทศไทย สู่อุทยานธรณีโลก ตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของยูเนสโก
อุทยานธรณีโลกสตูลและประชาชนชาวสตูล พร้อมให้การต้อนรับการมาเยือนเพื่อการท่องเที่ยว การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และพัฒนากิจกรรมเครือข่ายระหว่างอุทยานธรณีแห่งอื่น ๆ ในประเทศไทย
กับผมขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้เกียรติกล่าวเปิดการสัมมนาทางวิชาการเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทย
เรียนท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ท่านอธิบดีกรมทรัพยากรธรณี ศาสตราจารย์ดรนิโคลัส โซรอส ดรแมรี่ ลุยแฟร์ ศาสตราจารย์ดรเสียวสือจิน คุณคณะคุรุสวา ท่านผู้อำนวยการอุทยานธรณีในประเทศไทย และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กับผมขอเปิดการสัมมนาวิชาการเครือข่าย อุทยานธรณีประเทศไทย ครั้งที่หนึ่ง The First Geopark Network Symposium ขอบคุณครับ
นำทุกท่านเข้าสู่ในหัวข้อถัดไปนะครับผมจะเป็นการเสวนานะครับเป็นการเสวนาในหัวข้อโอกาสและความท้าทายในการเสริมสร้างความเข้มแข็งในเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยนะครับซึ่งในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหารนะครับจากผู้อำนวยการอุทยานธรณีนะครับต่างๆในประเทศไทยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านแรกก่อนนะครับ
ในอุทยานธรณีน่าจะมีเครือข่ายภายใน นะเครือข่ายภายในกับเครือข่ายภายนอก เครือข่ายภายในอย่างเช่นของผมเนี่ยมีเครือข่ายภายในผมก็แบ่งออกเป็นสามกลุ่ม นะผมก็พยายามที่จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มย่อยๆ นะเครือข่ายภายในกลุ่มแรก ก็เป็นกลุ่มของของส่วนราชการหน่วยงานต่างๆกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มภาคเอกชน แล้วก็กลุ่มที่สามกลุ่มภาคประชาประชาชนหรือประชาสังคม ซึ่งก็ออกมาในรูปของอย่างเช่นถ้าภาคประชาสังคมก็ออกมารูปของวิสาหกิจชุมชนต่างๆการท่องเที่ยวต่างๆประมาณนี้นะครับส่วนภาคเอกชนก็เรื่องที่พักเรื่องร้านค้าร้านอาหาร ขายของที่ระลึกนะครับ ส่วนภาคราชการอันนี้สำคัญสำหรับอุทยานธรณีขอนแก่นพอสมควรนะครับ เรามีหน่วยงานราชการที่ที่เป็นหน่วยงานหลัก ที่มาดูแลที่เป็นเป็นจุดไคลแม็กซ์ ของอุทยานธรณีขอนแก่นก็คือ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ศูนย์ศึกษาวิจัยและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียง อันนี้เป็นเป็นไคลแม็กซ์เลยเพราะว่าถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ ของอุทยานธรณีขอนแก่น
เครือข่าย อุทยานธรณีประเทศไทยหรือ ที จี เอ็น จะเข้มแข็งได้ มันต้องทำให้อุทยานธรณีแต่ละแห่ง นะครับเข้มแข็งซะก่อน ซึ่งจากการที่บริหารงานมานะครับ ก็เห็นหลายอย่างนะครับที่มันมันมีปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความมีตัวตน ของอุทยานธรณีแต่ละแห่ง
ในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากที่ดีมาก แต่นอกจากชุมชนเข้มแข็งยั่งยืนแล้วเหมือนอย่างที่ท่านผอ.วิสันบอก องค์กรตรงนี้ก็ต้องมีความยั่งยืนและก็เข้มแข็งด้วย
เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานธรณีประเทศไทยนะครับท่านคิดว่าอยากให้กรมทรัพยากรธรณีหรือว่าหน่วยงานภาครัฐสนับสนุนอะไรบ้างที่จะเป็นการขับเคลื่อนอุทยานธรณีและเครือข่ายให้มีความเข้มแข็งยิ่งขึ้นนะครับผม
โดยด้วยความอิจฉาทางขอนแก่น เพราะว่าเพราะว่ามีทั้งหน่วยงานของกรมทรัพยากรธรณีนะครับมีทั้งพิพิธภัณฑ์ ไดโนเสาร์นะครับแล้วก็มีอบจนะครับที่คอยดูแลสนับสนุนอยู่นะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้ผมผมคิดว่าเป็นรูปแบบที่น่าสนใจทีเดียวนะครับที่ทางกรมทรัพยากรธรณีน่าจะลองดูว่า จังหวัดไหนหรือว่าอุทยานธรณีไหนที่เขาเขาตั้งแล้วเนี่ยหรือว่ามีแล้วเนี่ยนะครับลองดูซิว่าจะมาอย่างเพชรบูรณ์เอาพูดพูดตรงๆเราก็อยากได้พิพิธภัณฑ์ เอ่อเกี่ยวกับธรณีวิทยามาตั้งใน ในจังหวัดเรานะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาประจำจะได้เป็นมีนักธรณีประจำเราจะได้ปรึกษาหารือกันในเรื่องขององค์ความรู้นะครับเรื่องสิ่งต่างๆแล้วก็มาขับเคลื่อนด้วยกัน เวลากรมทรัพยากรธรณีมีงบประมาณก็ส่งผ่านลงมาที่พิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาซึ่งจะเป็นของของกรมโดยตรงความมีตัวตนของของอุทยานธรณีก็สำคัญครับ
ในเรื่องของวิชาการทางธรณีวิทยา ซึ่งกรมทรัพยากรธรณีจะต้องมีบุคลากรมาประจำตามอุทยานธรณีต่างๆ หรือไม่ก็น่าจะมีตัวแทนเพื่อที่จะเป็นเป็นเป็นเหมือนกับพี่เลี้ยงเสนอเกี่ยวกับข้อมูลอะไรต่างๆในในเรื่องของนักธรณีวิทยาในพื้นที่เราเนี่ยโดยเฉพาะจังหวัดอุบล
แม้ว่าโคราชจีโอปาร์คนะฮะที่ มีสถาบันวิจัยไม้กลายเป็นหินและทรัพยากรธรณี นะฮะเป็นแกนหลักในการบริหาร หรือเป็นหน่วยงาน แกนในการบริหารร่วมกับทาง ท้องที่ท้องถิ่นนะฮะในพื้นที่ห้าอำเภอนะฮะและเราก็มี นักวิชาการนักวิจัยทางด้านบรรพชีวิน นะครับ แต่ว่า เราก็ยังขาดการสนับสนุนเรื่องของงบประมาณนะครับรวมทั้ง นักนักธรณียาบางสาขานะครับ ที่เรายังขาดแคลนอยู่
ขอขอบคุณกรมทรัพยากรธรณีนะครับที่ได้นำ concept UNESCO Global Geopark เข้ามา ใช้ ในประเทศไทยนะครับเมื่อตั้งแต่ปี ห้าสาม นะครับแล้วก็ช่วยส่งเสริมสนับสนุน ผมมองว่าที่สามารถดำเนินการได้ตามอำนาจหน้าที่ของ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 กรมของกระทรวงนะครับ
ความเข้มแข็งที่จะเกิดขึ้นนะครับกลไกรวมไปถึงในเรื่องความท้าทายต่างๆที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้บริหารจาก ทุกๆท่านนะครับทุกๆหน่วยงานนะครับทุกๆอุทยานธรณีครับไม่ว่าจะเป็นท่านผอ.ณรงค์ฤทธิ์ทุ่งปรือครับผู้อำนวยการอุทยานธรณีโลกสตูลครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประเทืองจินตสกุลครับผู้อำนวยการอุทยานธรณีโคราชนะครับท่านผอ.สุริยันกิจสวัสดิ์ครับผู้อำนวยการอุทยานธรณี ผาสามผาชันสามพันโบกนะครับผมท่านดรวิสันโคสิตานนท์ครับผู้อำนวยการอุทยานธรณีเพชรบูรณ์ก็ท่านอาจารย์สุรวุฒินะครับนักปราชญ์รองผู้อำนวยการอุทยานธรณีขอนแก่นนะครับที่วันนี้ได้เกียรติมาร่วมเสวนาในหัวข้อโอกาสและความท้าทายในการเสริมสร้างความเข้มแข็งในเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยกับพวกเราได้รับฟังครับขอบคุณทั้งห้าท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ วันนี้นะครับผมขออนุญาตนำทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงเวลาอันสำคัญในครั้งนี้นะครับกับการเปิดตัวเจ้าภาพครั้งต่อไปนะครับในการประชุมวิชาการเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยครั้งที่สองหรือว่า Second Thailand Geoparks Network Symposium ณ อุทยานธรณีโคราชหรือว่าโคราช Geopark จังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณให้ความไว้วางใจและก็มอบให้โคราชจีโอพาร์คนะครับซึ่งมีที่ตั้งอยู่กึ่งกลางของประเทศสะดวกในการเข้าถึงและเรามีบุคลากรที่มีความรู้นะครับมีประสบการณ์ในการจัดงานลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้งนะฮะทั้งในระดับภูมิภาคโลกและระดับโลกนะครับและที่สำคัญโคราชเป็นเมือง MICE City นะครับเป็นเมืองที่สามารถที่จะจัดประชุมจัดการหรือจัดนิทรรศการในระดับนานาชาติได้นะครับครับโคราชจีโอพาร์คเราพร้อมนะครับในการจัดประชุมเครือข่าย ที จี เอ็น ครั้งที่สองไม่ว่าจะเป็น onsite หรือออนไลน์ครับขอบคุณครับ
จากอนุทวีปอินโดไชน่าสู่ดับเบิลเควสตาดินแดนแห่งซากดึกดำบรรพ์เชื่อมโยงอารยธรรม สี่พัน ปี จากสายน้ำลำตะคอง สู่อารยธรรมทวารวดีศรีจนาศักดิ์ไขเรื่องราวในอดีต สร้างคุณค่าให้กับวิถีชีวิตชุมชน ที่นี่โคราชจีโอพาร์ค
สิ่งที่เราดำเนินการมาทั้งสองวันนี้นะครับถือเป็นนิมิตหมายที่ดีในการที่จะทำให้เกิดความร่วมมือร่วมใจในการที่จะขับเคลื่อนเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยให้มีการพัฒนาต่อไปในอนาคต โดยการประชุมสัมมนาทางวิชาการเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยกำหนดให้มีการจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี และอุทยานธรณีโคราชจะเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งต่อไปในปีพ.ศ. สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ท้ายที่สุดนี้กับผมขอขอบคุณผู้อำนวยการและคณะทำงานของอุทยานธรณีโลกสตูล อุทยานธรณีโคราช อุทยานธรณีผาชันสามพันโบก อุทยานธรณีเพชรบูรณ์ อุทยานธรณีขอนแก่น อุทยานธรณีไม้กลายเป็นหินตาด อุทยานธรณีชัยภูมิ และอุทยานธรณีภูหานาค คณะผู้บริหาร คณะทำงานของกรมทรัพยากรธรณี และจังหวัดสตูล ที่ร่วมกันทำให้การสัมมนาครั้งนี้ ประสบความสำเร็จและบรรลุวัตถุประสงค์ของการจัดงานเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยจะเติบโตและก้าวเดินไปข้างหน้าพร้อมกัน เพื่อเป็นพลังในการขับเคลื่อนในการพัฒนาประเทศต่อไป ก็ขอปิดการประชุมสัมมนาในทางวิชาการครั้งนี้ด้วยครับ ขอขอบพระคุณครับ